สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมมือถือราคาถูกปลอดภัยไร้ refund ผมแนะนำเลย The Hunt Shop มีเกมให้เลือกมากมายหลากหลาย ถ้าเพื่อนๆสนใจลองติดต่อ Line at The Hunt Shop หรือลิงก์ตรงด้านล่าง description มีโปรโมชั่นมากมายให้เลือกลองติดต่อกันดูนะครับ
เอาละครับก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆก็กลับมาพบกับ Valor Legends อีกเช่นเคยนะครับห่างหายกันไปพักหนึ่งอีกแล้วนะฮะก็ติดงานเหมือนเดิมนะครับก็เลยไม่ได้ว่างสะดวกอัดคลิปนะครับ ก็ Valor Legends เนี่ยมีการอัปเดตเพิ่มเติมมาสองอย่างด้วยกันนะครับก็คือมีการ merge เซิร์ฟเวอร์นะครับก็ merge มา น่าจะเกือบสิบวันแล้วนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆล็อกอินเนี่ยก็จะได้ของรางวัลตามที่เห็นนะครับแล้วก็เมื่อครบ สิบวันเนี่ยก็จะได้ ตั๋วเลือกตัวละครนะครับก็เก็บไว้เลือกตัวที่น่าสนใจนะครับหรือว่ารอตัวใหม่ๆเข้ามาค่อย ค่อยเอามาเลือกก็ได้นะครับ แล้วก็ตัว Time Warp นะครับก็คือทำกิจกรรม ในทุกๆคอนเทนต์นะครับผ่านเนี่ยมันก็จะมีของรางวัลให้เรากดเลือกนะครับกดรับนะแล้วแล้วเราก็ สามารถใช้เพชรแดงเนี่ยซื้ออีกขั้นหนึ่งก็ได้นะเป็นของรางวัลอีกชุดหนึ่งนะครับถ้าสนใจอันไหนก็ ใช้เพชรแดงซื้อได้เลยนะครับ ก็ลองดูกันนะฮะอันนี้กิจกรรมนี้โอเคเลยนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยเป็นพรจากนางเงือกนะครับก็คือทำให้ตัว ของ Idle เนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ ตัวอารามลึกลับเนี่ยก็คือเพิ่มจำนวนครั้งนะครับ จำนวนครั้งก็คือในนี้เนาะ มันจะเพิ่ม เพิ่มของรางวัลนะครับแล้วก็เพิ่มจำนวนครั้งให้เนาะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกอัปเดตหนึ่งก็คือสำหรับ Android นะครับก็คือจะมี กิจกรรมปกป้องน้องหมานะครับผมลองเล่นไปแล้วสนุกดีนะ มันก็เป็นคอนเทนต์ที่แปลกตาดีนะครับ เดี๋ยวลองเล่นให้ดูนะฮะ ก็คือมันเป็นการเหมือนแบบเราวาดรูปนะครับแล้วก็ป้องกันไอ้น้องหมาเนี่ยจากรังผึ้งนะครับเดี๋ยวมันจะปล่อยผึ้งมา แล้วก็ระยะเวลาสิบวินะครับใช้เป็นเหมือนการลากเส้นนะ เอาเดี๋ยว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  เล่นในคอมแล้วมันไอ้นี่เนาะลากลำบากนะครับ อ่านะครับ แล้วมันก็จะปล่อยผึ้งมานะ เราก็คือป้องกันน้องหมานะครับ ผมว่าสนุกดีนะมันก็เป็นแบบเหมือนแบบกิมกิมมิคขำๆนะครับเล่นแบบสนุกสนุกนะ อ้าว เล่นบนเมาส์แล้วมันไอ้นี่เนาะ ใช้เมาส์ลากแล้วมันแบบไม่ค่อยไปนะครับ ก็ผมว่า developer เกมนี้เขาก็ ตลกดีนะแบบ คงแบบ คงคิดคอนเทนต์ไม่ออกนะครับเลยเลยเอาคอนเทนต์แบบนี้มาก่อนนะครับ อ่ะหัวใจแล้วกันนะฮะอันนี้ ก็ประมาณนี้นะ ที่ผม คิดแบบเร็วๆนะฮะ ผมว่าเขาคงอัปเดตมารอช่วง Guild War ด้วยครับ แล้วก็ Guild War ซีซั่นนี้บอกเลยว่าเดือดขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับ คงไม่ได้ตีคนเท่าไหร่นะ คงน่าจะตี ในตัว monster อย่างเดียวนะครับ เพราะว่าไม่ไหวจริงๆนะครับ มันมีแต่คนเก่งๆนะครับ โหดเกินนะฮะ ต้องยอมรับนะ อย่างนี้ได้ไหม แย่ละ ไอ้หน้าน้องหมานี่มันตลกดีนะ <laughs> ครอบหมาไม่ได้ก็ครอบรังผึ้งไปเลยนะ จบจบไปนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> อันนี้โหดไหม โอ้ยหมาเราโดนต่อยนะ แต่ว่าเกือบตายนะ ยังถือว่ารอดอยู่นะครับ โอ้โห อันนี้ อันนี้ไม่ได้นะ ยังไงนะ นี่ต้องยังไงนะ บล็อกมันสี่เหลี่ยมนะ อ่า ไม่ให้มันขยับ โอ้ย เกือบนะฮะ เอ้ย โอ้โห ไม่รอดอ่ะ เออ ถึงว่าเพื่อนๆเขาบอกว่าแอบร้อนเหมือนกันนะ ไอ้อันนี้นะ อ้าว ไม่ได้ ของพึ่งนี่มันงัดโหดจริงนะฮะ เรียบร้อยผ่านนะ แล้วก็อันนี้เหรอ สนุกสนุกดีนะครับอันนี้แป๊บเดียวจบ อย่างนี้ง่ายเลยนะวงกลม ปึ๊บเรียบร้อย เอ้ย เออหลังๆมันง่ายแฮะมันก็แค่ล็อกๆไว้เนาะ จะจบแล้วครับเพื่อนๆด่านสุดท้ายแล้วนะใกล้ด่านสุดท้ายแล้วนะครับ อ๋อไอ้ตรงน้ำมันลากไม่ได้เนาะ ฟึบ เอา ตกน้ำนะครับ เอาอะไรกันครับนี่ อ่ะมันต้องมาฝากตรงนี้ด้วยโอเค ขึ้นเป็นฐานนะฮะ ทำ balance นิดนึงนะ อาจจะได้เหมือนกันนะครับ เออเดี๋ยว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  เอออันนี้ยากแฮะอันสุดท้าย อ๋อมันไขว้ได้โอเคโอเค ผมก็ไขว้ อ๋อไม่ได้ดิ ต้องมีขาที่แข็งแรงก่อนนะฮะแล้วก็ อ๋อโอเค ก็คือมันพิงอย่างนี้ แหมศิลปะเกรดเยอะด้วยนะฮะ โอเค เรียบร้อยนะฮะก็ เออทำไมหลายๆคนบอกว่าหัวร้อนเนาะมันก็ไม่ได้ร้อนขนาดนั้นปะหรือว่า ต้อง ด่านละหลังนะครับ โอเคถ้างั้นเอาเท่านี้ก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะนานเกินไปนะครับมันก็มี ตั้งกี่ เซตนะครับมีหลายเซตอยู่นะก็ถ้าเพื่อนๆว่างนะครับมาเล่นกันนะมันมีสี่ chapter นะครับ สนุกดีนะสนุกดีผมชอบนะครับ มันบันเทิงดีนะครับเล่นแบบแป๊บเดียวจบ ก็เพื่อนๆนะครับลองมาเล่นกันดูนะครับ สำหรับตัว Protect the Dog นะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับลองมาเล่นกันดูนะครับฆ่าเวลาได้ดีนะครับแล้วก็ Valor Legends เนี่ย เราก็เล่นกันมา ครึ่งปีหรือปีหนึ่งแล้วนะครับก็เกมก็ยัง ไม่ไปไหนนะครับแต่ว่า ตัว Developer ก็มีคอนเทนต์แบบแปลกๆมาให้เล่นเรื่อยๆนะครับก็คงเล่นกันไปได้เรื่อยๆอีกนานพักใหญ่ๆเลยนะครับก็ยังไม่น่าเบื่อเท่าไหร่นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง zixziz ด้วยนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับสวัสดีครับ